สวัสดีค่ะเด็กๆ เดี๋ยววันนี้เรามาทบทวนพยัญชนะไทยก่อนนะคะ พยัญชนะไทย สี่สิบสี่ ตัว กอไก่ ขอไข่ ขอขวด คอควาย คอคน คอระฆัง งองู จอจาน ชอชิง ชอช้าง ซอโซ่ ชอเชอ ยอหญิง ดอชฎา ตอประตัก ถอฐาน ทอนางมณโฑ ทอผู้เฒ่า นอเนน ดอเด็ก ตอเต่า ถอถุง ทอทหาร ทอธง นอหนู บอใบไม้ ปอปลา ผอผึ้ง ฝอฝา พอพาน ฟอฟัน พอสำเภา มอม้า ยอยักษ์ รอเรือ ลอลิง วอแหวน สอศาลา สอฤาษี สอเสือ หอหีบ รอจุฬา ออ่าง หอนกฮูก ต่อไปนะคะ สระไทย อ่ะ ตัวแรก สระอะ สระอา สระอิ สระอี สระอึ สระอือ สระอุ สระอู สระเอ สระเอ สระแอะ สระแอ สระโอ สระโอ สระอ สระอ สระเอ สระเอ สระเอีย สระเอีย สระเอื้อ สระเอือ สระอัว สระอัว สระอำ สระไอไม้ม้วน สระไอไม้มลาย สระเอา รึ รือ ลึ ลือ ไม้เอก ไม้โท ไม้ตรี ไม้จัตวา สระแอ อ่ะเด็กๆพูดตามสิคะ สระแอ กอแอแก ขอแอแข คอแอแค งอแอแง จอแอแจ ฉอแอแฉ ชอแอแช ซอแอแซ ดอแอแด ตอแอแต ถอแอแถ ทอแอแท นอแอแน บอแอแบ ปอแอแป ผอแอแผ ฝอแอแฝ พอแอแพ ฟอแอแฟ มอแอแม ยอแอแย รอแอแร ลอแอแล วอแอแว สอแอแส หอแอแห อแอแอ ฮอแอแฮ สระอู ขออูขู คออูคู จออูจู ฉออูฉู งออูงู ชออูชู ซออูซู นออูนู ดออูดู ตออูตู ถออูถู ทออูทู นออูนู บออูบู ปออูปู พออูพู ฟออูฟู มออูมู ยออูยู รออูรู ลออูลู วออูวู สออูสู หออูหู ออูอู ฮออูฮู สระอิ สระอิ ออีอิ ปออีปิ วออีวิ ลออีลิ อีกรอบนะคะ ออีอิ ปออีปิ วออีวิ ลออีลิ ซออีสิ มออีมิ ทออีทิ ลออีลิ อีกหนึ่งรอบนะคะ ซออีซิ มออีมิ ทออีทิ ลออีลิ บออิบิ ดออาดา บิดา มออะมะ ลออิลิ มะลิ กออะกะ ปออิปิ กะ ปิ นออานา ลออิลิ กออากา นาลิกา กออะกะ ทออิทิ กะทิ อีกหนึ่งรอบนะคะ บออิบิ ดออาดา บิดา มออะมะ ลออิลิ มะลิ กออะกะ ปออิปิ กะ ปิ นออานา ลออิลิ กออากา นาลิกา กออะกะ ทออิทิ กะ ทิ สระอา กออากา ขออาขา งออางา ชออาชา ตออาตา ทออาทา นออานา หออาหา ปออาปา มออามา ผออาผา ฝออาฝา ยออายา รออารา ลออาลา ฮออาฮา ยี่สิบม้วนจำจงดี ผู้ใหญ่หาผ้าใหม่ ให้สะใภ้ใช้ของคอ ใฝ่ใจเอาใส่ห่อ มิหลงไหลใครขอดู จะใคร่ลงเรือใบ ดูน้ำใสและปลาปู สิ่งใดอยู่ในตู้ มิใช่อยู่ใต้ตั่งเตียง บ้าใบ้ถือใยบัว หูตามัวมาใกล้เคียง เล่าท่องอย่าละเลี่ยง ยี่สิบม้วนจำจงดี สิบสองปีนักกษัตริย์ ปีชวด หนู ปีฉลู วัว ปีขาน เสือ ปีเถาะ กระต่าย มะโรง งูใหญ่ มะเสง งูเล็ก ปีมะเมีย ม้า ปีมะแม แพะ ปีวอก ลิง ปีระกา ไก่ ปีจอ สุนัข ปีกุล หมู วันนี้ก็หมดเวลาแล้วนะคะ แล้วกลับมาพบกับคุณครูได้ใหม่ในวันพรุ่งนี้นะคะ สวัสดีค่ะ